หนึ่งสิ่งทำให้ผู้ชายไม่อยากห่างจากคุณทุกลมหายใจ ถ้าเกิดคุณคือคนหนึ่งที่อยากให้คนรักวิ่งตามคุณตลอด ก้าวหาคุณตลอดไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับ อาจจะบอกเขาเรียกว่าก้าวหาคุณตลอด รักหวานชื่นตลอด อยู่ไหนหรออยากจะไปหามาเจอกันได้ไหมคุยกับคุณตลอดเวลา นั่นก็คือคุณจะต้องเพิ่มพลังของคุณมากขึ้นบางคนบอกโอ้โหโค้ชเอ็มอย่างนี้ต้องไปออกกำลังกายยกเวทใช่ไหมไม่ใช่ครับ เพิ่มพลังในที่นี้ก็คือคุณจะต้องเพิ่ม พลังในด้านเสน่ห์ ให้มันมากขึ้น ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ คุณเคยดูหนังสักเรื่องหนึ่งไหมที่คุณชอบอ่ะซูเปอร์ฮีโร่อย่างเช่นไอรอนแมนก็ได้อ่ะผมยกตัวอย่างไอรอนแมนก็แล้วกันเนาะคุณลองนึกภาพตามนะครับไอรอนแมนมีกี่ภาคครับตอนนี้มีสามภาค คุณลองย้อนกลับไปดูภาคที่หนึ่งจากดูธรรมดายังไม่มีอุปกรณ์ที่จะเป็นไอรอนแมนด้วยซ้ำใช่ไหมครับนั่นคือจุดกำเนิดพอคุณดูก็แบบเฮ้ยลุ้นอะตื่นเต้นชุดใส่เฮ้ยเท่อะดูดีอะช่วยเหลือผู้คนอะนี่คือจุดแรกใช่ไหมครับก็มีภาคที่สองภาคที่สองคืออะไรครับเฮ้ยชุดใหม่สีใหม่เก่งกว่าเดิมพอภาคที่สามแล้วครับเฮ้ยสีใหม่เต็มหมดเลยแถมมีแบบเป็นกองทัพเลยอะเท่กว่าเดิมอีกดูเก่งขึ้นอีกดูอัปเกรดขึ้นอีกก็คือแต่ละภาคเพิ่มความสามารถเพิ่มเสน่ห์มากขึ้นเพิ่มความเก่งมากขึ้นถ้าเกิดผมเปลี่ยนความคิดคุณนะครับลบความคิดออกไปใหม่อ่ะไอรอนแมนยังไม่เคยมีมาก่อนสมมติมีแค่ภาคเดียวภาคแรก แล้วมาเริ่มใหม่ครับภาคที่สองอ่ะภาคที่สองก็คือก็เหมือนภาคแรกเลยก็ชุดเหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสีสันอะไรไม่ได้มีตัวละครเยอะผู้ร้ายก็เหมือนเดิมต่อสู้ก็เหมือนเดิมแล้วก็ไปทำชุดเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมคืออะไรก็คือใกล้ๆเดิมหมดอะแล้วภาคที่สามมาก็คล้ายๆเดิมอีกคุณเบื่อไหมคุณจะดูกี่ครั้งครับดูภาคแรกเสร็จภาคสองอ้าวภาคสามจะดูไหมล่ะภาคสี่จะดูไหมล่ะครับนี่คือความแตกต่างและสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณเป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือคุณต้องมีภาคต่อ คุณต้องแบบโหเขาเรียกว่าอัปเกรดให้มันน่าติดตามพูดง่ายๆคือเพิ่มเสน่ห์ในด้านต่างๆที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นการพูดอ่ะพูดดีขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นก็แต่งตัวแต่งหน้านะครับหรือไปทำหน้าทำตาก็แล้วแต่คุณ รวยขึ้นอันนี้ก็พัฒนาตัวคุณเองเก่งขึ้นก็พัฒนาจากคุณทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดจากการพัฒนาตัวคุณเองทั้งนั้นคุณก็จะดูแบบน่าติดตามเหมือนในหนังไอรอนแมนแล้วก็จะทำให้ผู้ชายนั้นไม่อยากจะห่างคุณทุกลมหายใจหรอกครับ ขอทุกคนโชคดีครับ